สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อี พี สองกันเลยค่ะ ถึงสักที อาหารมาแล้วค่ะ อ๋อ จ้า ชมพู เดี๋ยวเธอไปวางไว้ที่โต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปกิน ค่ะ อ๋อ คุณน้ำตาลคะ บัตรค่ะ จ้ะ อืม ขยะ เอาน้ำอะไรดีคะ ฉันเอาน้ำอะไรก็ได้ เอาน้ำผลไม้แล้วกัน ฉันเอาอะไรก็ได้เหมือนกัน ค่ะ เอ๊ะ น้ำหายไปไหนหมดเนี่ย วันนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะ พอดีของวัตถุดิบเนี่ยไม่ค่อยจะมีเลย งั้น เดี๋ยวชมพูขอไปซื้อน้ำก่อนนะคะ จ้า ว่าแต่เธอมีเงินอยู่หรือเปล่า อ๋อ มีอยู่ค่ะ ไหนอ่ะ นี่ค่ะ โอเค งั้นก็ก็รีบออกไปแล้วกันนะ ค่ะ เฮ้ย วันนี้เนี่ยทำไมไม่เช็คของออกไปนะ เดินไปเดินมาเหนื่อยเหนื่อย พักยังไม่ได้พักเลย เฮ้ย ถึงราคาสักที อ๋อ สวัสดีจ้ะชมพู สวัสดีค่ะเจ๊ วันนี้มาซื้ออะไรเหรอ อ๋อ พอดีหนูมาซื้อน้ำน่ะ โอเคจ้ะ โห น้ำเยอะเลย เอาอะไรดี งั้นเอาเป็นน้ำผลไม้ก่อนดีกว่า อืม ไม่เอา อันนี้แพง เอาอันอื่น อันอื่นถูกกว่าเยอะ เอาน้ำผลไม้อันนี้ โกโก้ โอเค แล้วก็ซื้อแยมเข้าบ้านหน่อยละกัน เสร็จแล้วจ้ะ ของมีอะไรบ้าง อ่า งั้นวางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊มา ค่ะ ไปไหนนะ งงจัง โอ้ไม่นะเอ๊ะ ไงได้ของฟรีเนี่ย มายังนานจุง มาแล้วมาแล้ว อันนี้หนึ่งร้อย ยี่สิบ อันนี้แปดสิบ อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้หนึ่งร้อยบาท ทั้งหมดสองร้อยจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ถุงไหม ไม่เป็นไรค่ะ โอเค บ๊ายบาย ค่ะ ถึงสักที เฮ้ย เลิกตามได้ไหมเนี่ย จะทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งตามอยู่นั่นแหละ เฮ้ย คุณมาทำแบบนี้ใส่มันทำไม มันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอ มันทำอะไรผิดเพราะว่าเปลืองตังค์เลี้ยงไง ให้เธออยากเลี้ยงก็เลี้ยงไปนะ ฉันไม่ว่า เฮ้ย น้องหมานี่น่าสงสารจริงๆ งั้นตามมานะ รู้แล้วทำไงดี เอ๊ะ ว่าแต่ จะพาน้องกลับบ้านยังไงดีล่ะเนี่ย งั้นเอาเงินใส่ไว้ใน กระเป๋าก่อนละกัน สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีจ้า มาซื้ออะไรเหรอเนี่ย เห็นมาทุกวันเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นมานะเนี่ย ไปไหนล่ะเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ อ้าวอ้าวรีบรีบซื้อรีบรีบซื้อจะปิดร้านแล้ว ว่าจะปิดแล้วแล้ว ค่ะค่ะ เออ เอาน้องหมามาด้วยแล้วว่ามาก่อนวางก่อนวางก่อน ค่ะ เอาอะไรล่ะ งั้นขอคิดดูก่อนนะคะ เออเออเออโอเคโอเค อืม นึกไม่ออกเลยแฮะ งั้น เอา เค้กสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวจัดการให้ ชึบ ได้สตรอเบอรี่แล้ว อืม แล้วก็เตรียมนม แล้วก็เตรียมวิปครีมแบบนี้ น้ำตาล ชึบ ผสมกัน โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ตกแต่งด้วยวิปครีม เอาละเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะแม่หนู อืมเสร็จแล้วเหรอคะ ใช่ใช่ใช่ เอ่อ คุณลุงพอจะมีกล่องให้ไหมคะ พอดีฉันไม่มีกล่องใส่เลย งั้นเอาจานของฉันไปก็ได้ จริงเหรอคะ รู้สึกเกรงใจจังเลย ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ซื้ออะไรเพิ่มป่ะ แน่นอนค่ะ รีบๆซื้อนะ จะปิดร้านนี้ ค่ะ อืม งั้น เอา ครัวซอง กับนูเทลล่า ครัวซองกับนูเทลล่าค่ะ ขอสองอะไรนะคะ โอเค โอเค ทั้งหมด สองร้อย โอเคค่ะ จ่ายตังค์แล้วนะคะ โอเค โอเค ว่าแต่จะถือไว้แล้วในกระเป๋าน่าจะไม่ไหวนะ อ๋อไหวอยู่แล้วค่ะ โอเค โอเค โชคดี โชคดี บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เฮ้ย ช่างโง่เหลือเกิน ที่รับเลี้ยงเจ้าหมานั่นไป เฮ้ย มาแล้วของเต็มเลย คุณน้ำตาลค่ะ หนูเจอคนทิ้งหมาหนูเลยเก็บมาเลี้ยง อ๋อจริงเหรอ เอาไปเลี้ยงกับบัฟเฟอร์เลยละกัน จะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ งั้นคัพเค้กละกัน ค่ะ อันนี้เลยนะเจ้าคัพเค้ก นี่เพื่อนแก ยังว่าง ยังว่าง เดี๋ยวจะเด็กกันได้ดีเลยนะ ว่าแต่มีอะไรบ้างล่ะ ได้กินของหวานเพียบเลย อ๋อ พอดีมีขนมหวานไว้ให้กินพวกนี้นะคะ อืมอืมงั้นเก็บไว้ในตู้เย็นกันแล้วกันนะ ค่ะ เค้กนี่ก็น่ากินเหลือเกิน กลิ่นน่ากินขนาดนี้ขอกินเองเลยได้ไหมเนี่ย ส่วนน้ำคงต้องเก็บไว้ตรงนี้สินะ เออคุณมัดเอาอะไรดีคะ ฉันเอาน้ำเปล่า เอาน้ำผลไม้ดีกว่า น้ำฝรั่งนะ ค่ะ ฉันเอาช็อกโกแลต แล้วกัน ค่ะ น้ำผลไม้ น้ำฝรั่งเหรอ อันนี้ แล้วก็นี่ อาหารเสร็จแล้วมาทานได้แล้วนะคะ จ้ะ โอ้ น่าอร่อยของโปรดฉันทั้งนั้นเลย ใช่ใช่ อืม เผ็ดสุด ชอบ อร่อยมาก อร่อยเกิน เอาล่ะ เอาล่ะ เรากินเสร็จแล้วเราไม่อยากเป็นภาระชมพู่มากเราล้างเองดีกว่า อืมอืมเห็นด้วย งั้นเราฝากนายล้างละกัน ได้ เอ๊ะ ทำไมกินข้าวนานขนาดนี้เนี่ย กินเสร็จหรือยัง เอ๊ะ จานหายไปไหนล่ะ อ้าว คุณบาสคะ ไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้ค่ะ เดี๋ยวชมพูล้างเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ฉันไม่อยากเป็นภาระเธอมาก ไม่ได้หรอกนะคะ ฉันมีหน้าที่เป็นแม่บ้าน ก็ต้องทำหน้าที่ของแม่บ้านสิคะ ไม่เป็นไร ฉันสั่งว่าไม่ต้องทำ เธอไปดูแลหมาตัวใหม่ละกัน อ๋อ แล้วก็ ฉันสั่งเตียงนอนหมามา เธอไปรับด้วยนะ ไปรอรับน่ะ ค่ะ อืม บ้านนี้รวยจุง อืม นั่งรอ <laughs> ของมาส่งครับ อ๋ออ๋อ คืออะไรเหรอคะ อ๋อ ที่นอนสัตว์ครับ อ๋อ ค่ะค่ะ โอ้ บ้านนี้รวย น่าจะรวย อืม ของมาแล้ว หนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักจัง ต้องรีบไปแล้วถือไม่ไหวแล้ว ไหนดูซิข้างในมีอะไร ไหนดูซิ มีอะไรหรือเปล่า โอ้โอ มันไม่ได้ประกอบมาให้หรอเนี่ย สงสัยต้องประกอบเอง โอเค ประกอบเองก็ได้ อันนี้วางไว้อย่างนี้ แล้วก็ไม้ตรงนี้เด็กๆลงไปก่อน แล้วก็อันนี้กับตรงนี้ แล้วก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เฮ้ยไม่ยากแฮะ อืมทำไมมันมีเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยอะบรูเย็นจัง ไหนคัพเค้กลองนอนสิ ชอบใช่ไหม นอนดีกว่าเด็กๆ เราไปแล้วนะ ใบสุดท้าย เสร็จ จานนี้ไม่ได้ใช้ เก็บขยะทิ้ง มืดแล้วเหรอเนี่ย เร็วจัง ทุกคนมาขึ้นนอนกันเถอะ อืมอืมค่ะ ชมพูเราฝากปิดไฟด้วยนะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรอที่ลิฟต์ เอ้ามาสิคุณ ชักช้าจัง นั่นไง ร้องไห้แล้วนั่น ไปเจ้าค่ะ ไปค่ะ ขึ้นบ้าน รีบมาเร็ว เธอไปนอนได้แล้วนะ ค่ะ ฝันดีค่ะ ปะ ฝันดีนะ ร้องไห้เก่งเหลือเกิน ปะ ดึกแล้วไม่ต้องอาบน้ำหรอกช่วงหน้าหนาว ค่ะ ฉันจะเปลี่ยนชุดออกไปก่อน อืม โอเค เสร็จแล้ว เอาชุดที่ใส่แล้วไปเก็บ งั้นวางไว้ที่ห้องก่อนละกัน เดี๋ยวหยิบตะกร้าผ้ามา อยู่ไหนเนี่ย ตะกร้าผ้าหาย อยู่ไหนนี่ อ๋อ เจอแล้วอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เสร็จแล้ว อืมอืมอย่าดูแล้วกัน ใครจะไปอยากดูยะ อะ แย่งที่นอนฉันนะ